ท่านประโยคาวจรทั้งหลาย และบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีล สมาทานโดยกรรมฐานแล้ว ต่อนนี้ไป ก็โปรดฟังคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานวันนี้จะว่าเฉพาะกายคตานุสติ แล้วก็อาจจะบวกสกายทิฏฐิ ตามแบบปฏิบัติในการเจริญพระกรรมฐาน แต่ว่าขอท่านทั้งหลายจงอย่าลืมวิธีปฏิบัติ เวลาที่จะปฏิบัติเนื่องในสมาธิจริงๆหรือว่าในการพิจารณา อันดับแรกจะต้องเริ่มตั้งแต่ต้น ที่ท่านได้จุดใดจุดหนึ่งมาก่อน แล้วก็เรียงมาตามลำดับ มาเริ่มต้นให้จิตเข้าถึงความสุขที่สุดจะพึงทำได้ แล้วก็ต่อมาเรียงมาตามลำดับที่ท่านเคยปฏิบัติให้มีอารมณ์จิตสม่ำเสมอกัน อย่าไปกลัวช้า เมื่อจิตตั้งอารมณ์ได้เสมอกันเรียงตามลำดับมาแล้วทุกกองจนกระทั่งถึงจุดสุดท้าย จิตจะทรงอยู่ในอารมณ์ของฌานนั้น การจะพิจารณาก็ดีจะทรงอารมณ์เป็นสมาธิก็ดีผลจะทรงตัว อาการปฏิบัติแบบนี้เป็นพิธีที่มีความสำคัญที่สุด เมื่อจิตทรงตัวแล้วการพิจารณาด้วยปัญญาย่อมเห็นได้ง่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ก็อย่าขอทวนสกายทิฏฐิ สกายทิฏฐิก็ได้แก่การพิจารณา พระกรรมฐาน ในเรื่องของกาย คือว่าพิจารณากายเห็นเราของเรานี่ว่ามันมีสภาพ สกปรกและไม่เป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นอัน วันนี้จะขอพูดละเอียดสักนิดหนึ่ง เพราะนั่นก็คือกายนี้ท่านแยกเป็นอาการ32ค่อยๆพิจารณาไป หรือว่าอย่าทำแบบรวบรัดและรีบร้อนจนเกินไปให้ใจมันทรงตัว พิจารณาอย่างนี้หาตามความเป็นจริง ดูว่าในกายนี้มีตามความเป็นจริงอย่างนี้บ้างหรือเปล่าคือหนึ่งผม ขน เล็บ ฟัน หนังเนื้อเอ็นกระดูก เยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับพังผืดไตปอด ไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่า สำหรับที่ว่ามานี้ทั้งหมดเป็นธาตุดิน ว่าร่างกายนี้พระพุทธเจ้าได้กล่าวว่าสร้างขึ้นมาจากธาตุสี่ คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ ต่อไปเป็นเรื่องของธาตุน้ำ ก็คือมีดีเสลดหนองเลือดเหงื่อ มันข้นน้ำตาเปลวมันน้ำลายน้ำมูกไขข้อมูด จากนั้นต่อไปก็เป็นธาตุไฟ ธาตุไฟนั้นทำแบ่งออกเป็นสี่คือไฟที่ทำร่างกายให้อบอุ่น ไฟที่ทำร่างกายให้ทรุดโทรม ไฟที่ทำร่างกายให้กระวนกระวาย ไฟที่ทำอาหารให้ย่อย ก็คือไฟ สภาพของความร้อน นี่สำหรับต่อไปท่านกล่าวถึงลม ได้แก่ลมพัดขึ้นเบื้องบน ลมพัดลงเบื้องต่ำลมในท้องลมในไส้ ลมพัดไปตามตัวลมหายใจ วิธีกำหนดพิจารณากายนี้ ท่านให้พิจารณาว่าเป็นธาตุสี่ คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ เลยชมกันแล้วมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา นึกว่าเราไม่มีในกายกายไม่มีในเรา เมื่อฟังตามนี้แล้วขอท่านบรรดาท่านทั้งหลายจงพิจารณาค่อยๆคิดตาม ว่าลักษณะของกายที่ประกอบไปด้วยธาตุสี่ แบ่งเป็นอาการ32พยายามค่อยๆคิด คิดน้อยๆพยายามค่อยๆคิดคิดแล้วก็พิจารณาไปด้วย คิดถึงผม ว่าสภาพของผมนี่ มันอยู่ในอำนาจของเราหรือเปล่า ถ้าผมเป็นเราจริงเป็นของเราจริง เราต้องการให้ผมยาวอยู่แค่ไหนมันก็ต้องยาวอยู่แค่นั้น เราไม่ต้องให้เปลี่ยนแปลงสีมันก็ต้องไม่เปลี่ยน เราไม่ให้มันยุ่งเหยิงมันก็ไม่ยุ่ง เป็นอันว่า แล้วผมตามใจเราหรือเปล่า เมื่อพิจารณาไปแล้วก็เป็นของไม่ยากนะครับ ถ้าเราไม่พยายามโง่ เราก็จะทราบว่าผมนี่ไม่ได้ตกอยู่ภายใต้อำนาจคำสั่งของใจ เราคือจิต ที่เข้ามาใส่กายนี้ เป็นนั้นว่าผมนี่มันยาวเรื่อยเกินความต้องการของเรา แต่บางรายก็ผมน้อยเกินไป ที่เราไม่ต้องการให้มันร่วงมาหล่นให้มันอยู่พอดีมันก็ไม่แล้ว มันก็ไม่ใช่สั้นเกินไปมันเกิดน้อยเกินไป แล้วก็สภาพของผม เราต้องการของสะอาด ผมถ้าเราไม่สระไม่สางไม่ล้างไม่ชำระ มันจะสะอาดและสกปรก อันนี้ผมขอให้ท่านทั้งหลายใช้ปัญญาของท่านพิจารณาเอง ซึ่งมันเป็นของไม่ยาก มาสำหรับขน ก็เหมือนกัน เล็บก็เหมือนกัน ฟันก็เหมือนกันหนังเนื้อเอ็นกระดูกลองนึกดิครับ ลองนึกไปตามลำดับ ถ้าเรามองให้เลยหนังกำพร้าเข้าไป นึกแต่อาการ32เนี่ยหนังกำพร้าด้วย ผมก็ดี ขนก็ดี เล็บก็ดีฟันก็ดีหนังก็ดีเนื้อก็ดี เอ็นก็ดีกระดูกก็ดีลองนึกลงไป เยื่อในกระดูกก็ดี ม้ามนึกถึงสภาพของม้าม นึกถึงสภาพของกระดูกปัจจุบัน แม้แต่โครงกระดูกที่ก็เผาแล้ว แต่ก็ม้าม หัวใจ หัวใจนี่ไม่ใช่จิตเนี่ยครับ หัวใจนี่มันเป็นอุปกรณ์อันหนึ่งที่สร้างทำงานอยู่ในกายเป็นตัวเครื่องจักรตัวหนึ่ง แล้วก็ตับ พังผืด ไต ปอด ไส้ใหญ่ไส้น้อยอาหารใหม่อาหารเก่า ลองนั่งนึกถึงสภาพที่มันอยู่ภายในของร่างกาย ว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันสะอาดหรือมันสกปรก มันมีสภาพเป็นยังไงบ้างครับ ที่มันอยู่ในร่างกายนี่เราก็คุมมันได้ เราไม่ได้รังเกียจมันเพราะเรามองไม่เห็น แต่ว่าถ้าบังเอิญ จะมีใครสักคนหนึ่งเขาตาย แล้วก็มีสัปเหร่อหรือเจ้าหน้าที่เขาผ่าร่างกายออกมาดู เราจะมองดูตรงไหนบ้างว่ามันที่น่ารักมันสะอาด มันน่าจับน่าแตะน่าต้องน่าประคองน่าประเราประรม อันนี้จะมีไหมครับ นั่งนึกโดยดี ช่วยผมนึกด้วย ว่ามีตรงไหนบ้างที่มันน่ารัก ผมที่ปราศจากจิต น่ารักไหมครับ พูดอย่างนี้จำยากก็ผมสำหรับคนตายเนี่ย ที่มันได้สะสางไม่ชำระร่างมัน มันน่ารักไหม หรือว่าผมของบุคคลทั้งหลายที่ไม่ได้สนใจกับผม เหมือนอย่างคนบ้าเป็นต้น ปล่อยยุ่งเหยิงรกรุงรังมีเหงื่อใครจับ มันน่ารักไหมครับ มาผมขนเล็บฟันก็เหมือนกันไอ้ฟันไอ้เล็บเนี่ย เล็บไปปล่อยไม่กี่วันมันก็สกปรก ยิ่งฟันไม่แปรงฟันสักหน่อยก็โอ้โหเลอะเทอะแล้วครับ ฟันอยู่ในปากเป็นที่ปรารถนาของเรา แต่ดึงฟันออกจากปากเราบอกว่าฟันสกปรกใช่ไหม หนัง ถ้าเราไม่ชำระล้างมันก็ดีวันเดียว ไม่อาบน้ำวันเดียวทำท่าจะทนไม่ไหว สภาพของเนื้อที่แรกลดถลอกหนังออก แต่ยิ่งเอาเนื้อออกแล้วได้เอ็นสวยไหมครับ นึกดู กระดูกทุกส่วนที่ลอกเนื้อออกแล้วมีสภาพเป็นยังไง ท่านมีความรู้สึกเป็นยังไงก็ไม่ทราบพอผมพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาผมอยากจะอาเจียนทันที เพราะมีความรู้สึกว่าเห็นคนมาเห็นศพ เยื่อในกระดูกม้ามหัวใจตับอำเภอไตปอด ลองนึกดู ไส้ใหญ่ไส้น้อย ลอยไส้ออกมาเลอะนี่มันน่ารักไหม อาหารใหม่อาหารเก่า สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันอยู่ที่ไหนครับ มันอยู่ภายในกายของเราใช่ไหม แล้วลองนึกถึงสภาพมันว่าไอ้สิ่งที่มันอยู่ในกายนี่มันสะอาดมันสกปรก นั่งนึกดูที่ว่าร่างกายของเรานี่มันมีอุปมาคล้ายๆกับถุงเศษเนื้อเศษไส้ใน เครื่องในของสัตว์มันเต็มด้วยสภาพสกปรก แล้วสภาวะของมันถ้าผ่าท้องออกไปดูแล้วมันจะเหม็น เหม็นคาวเหม็นกลิ่นชอบกล รู้สึกว่าเรารังเกียจกันทุกคน นี่เป็นเรื่องของธาตุดิน ส่วนที่เป็นธาตุน้ำยิ่งไปกันใหญ่ ดี เสลด ไอเสมหะ เสลดนี่อยู่ในคอเราอมได้กลืนได้พอบ้วนมาแล้วรังเกียจ น้ำหนองไหลจากกายสะอาดและสกปรกครับ เลือด นี่เราต้องการ คนเลือดฝาดดีนี่สวยเปล่งปลั่ง แต่ว่าเลือดมันหลั่งไหลมันจะร่างกายบอกว่าเลือดสกปรก น้ำเหงื่อ มันข้นน้ำตาเปลวมัน น้ำลาย น้ำมูก ไขข้อมูดก็คือปัสสาวะ ลองนั่งนึกดูที่ครับว่ากายของเรานี่ที่เรียกว่ากายคตานุสติตามนึกถึงสภาวะความเป็นจริงในกาย ถ้านั่งไล่เบี้ยอยู่อย่างนี้แล้วจะมีความรู้สึกยังไง เห็นคนพับ จิตจะต้องนึกถึงสภาพอย่างนี้ทันที เห็นคนหรือสัตว์ก็ตามทีจงอย่าเห็นแต่เปลือก จิตของปุถุชนคนที่หนาแน่นไปด้วยกิเลส บางทีไม่ได้มองเปลือกไปมองสิ่งที่หุ้มเปลือก ก็คือเครื่องแต่งกายผ้าผ่อนทอดสบายที่เขาแต่ง มองแล้วมันสวย แต่งสีนี้ก็สวยสีนั้นก็สวยทรงนั้นก็ดีสีนี้ก็สะอาด มันโฉดฉาดน่ารัก นี่เรื่องของคนที่ไม่มีปัญญาเลย ไม่ใช่เรื่องของคนมีปัญญาน้อย มองเข้าไปไม่ถึงหนังแล้วมองเข้าไปติดแค่ผ้าอาภรณ์เครื่องประดับก็สวยเสียแล้ว เรียกว่าเป็นคนไร้ปัญญาแล้วก็คนไร้สัญญา คนประเภทนี้แหละที่ท่านเรียกว่าเป็นผู้หนาแน่นไปด้วยกิเลสคือปุถุชน ไม่ได้หาของจริงก็สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ถ้าเราต้องการ เราก็ทำตุ๊กตาทำหุ่นขึ้น ไปหาเครื่องประดับเอามาประดับ ตุ๊กตาหรือหุ่นนี่มันดีกว่าคนตั้งเยอะ เพราะสิ่งที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดภายในของมันไม่มี มันจะมีโครงก็เป็นโครงวัตถุที่แห้งๆจะมีผิวที่เขาฉาบแล้วก็เป็นผิวที่แห้งๆอาการทรุดโทรมมันก็น้อยกลิ่นคาวมันก็ไม่มี อย่างนี้ดีกว่าไหมครับ แต่ก็อย่าลืมถึงแม้ว่าเป็นกายหลอกแต่ก็เป็นกายที่เต็มไปด้วยความทรุดโทรม กายประเภทนั้นมันก็มีธาตุสี่เหมือนกันคือมีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ แต่ว่าธาตุทั้งหลายต่างๆมันมีกำลังอ่อน ไม่เหมือนกับร่างกายเรา ร่างกายคนและสัตว์ นี่นั่งนึกก็ตรงนี้นะวันนี้ผมต้องการให้ท่านทั้งหลายพิจารณาตามนี้ด้วยปัญญา แล้วก็พิจารณาบ่อยๆนั่งไล่เบี้ยมตามสบาย สำหรับธาตุไฟไม่มีอะไรหรอกครับ ไฟนี่ถ้าเราจะรังเกียจปัญญามันต้องดีแล้วถึงจะรังเกียจไฟ เพราะอะไรธาตุไฟมีสภาพของความร้อนเรามีความรู้สึกยาก คนที่เป็นไข้จับแล้วก็สั่นนั่นธาตุไฟมันหย่อนกำลังตัวลง เป็นว่าธาตุสี่นี้ถ้ามีกำลังเสมอกันเราพิจารณายาก เพราะว่ามันมีความแข็งแรงมันมีอาการทรงตัว นี่ถ้าหากว่าอย่างใดอย่างหนึ่งมันหย่อน ถ้าธาตุน้ำหย่อนลงไปธาตุไฟกำเริบก็ร้อน ธาตุไฟหย่อนธาตุน้ำกำเริบธาตุลมกำเริบก็หนาว หากว่าธาตุดินหย่อนธาตุดินนั้นมันหย่อนทุกวันเพราะมันยานอยู่เรื่อย มันซูบมันซีดกายมันเศร้าอยู่เสมอ ที่มีสภาพไม่เปล่งปลั่งเต่งต่างเต็มที่เพราะธาตุดินมันหย่อนลงไป พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าธาตุดินมันสลายตัวทุกวัน ธาตุน้ำมันก็เสื่อมทุกวัน ธาตุไฟมันก็เสื่อมทุกวัน ธาตุลมก็มีสภาพแปรปรวนทุกวัน สำหรับธาตุดินที่มันทรงอยู่ได้ก็ธาตุดินธาตุน้ำที่ทรงอยู่ได้ก็เพราะว่าอาศัยเรากินอาหาร เรากินอาหารนั้นเข้าไปเติมธาตุที่มันสลายตัวไปแล้วหรือว่าเสื่อมกำลังจะสลายตัว ที่แพทย์แผนปัจจุบันเขากล่าวว่าเซลล์ต่างๆในร่างกายมันมีอายุ4 ปี ในเมื่อถึงกำหนด4 ปีเซลล์ต่างๆบางตัวมันตายไป ถ้าตัวอื่นก็เกิดใหม่ถ้าเป็นเด็กก็มันก็ยังเกิดมีความสมบูรณ์ถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาว ถึงความเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วตอนนี้ไอ้ตัวที่ตายไปมันมากกว่าตัวที่เกิดมาแทน อาการเปล่งปลั่ง เต่งตึงของร่างกายมันก็หมดไปมันก็มีแต่ความเหี่ยวแห้งลงมา เหมือนกับถุงใหญ่ที่ใส่เคยใส่ของเต็มก็ดูเปล่งปลั่ง แต่ของภายในมันย่อหย่อนลงไปมันก็ชักจะล่อยหลอลง เป็นอันว่าสภาวะของร่างกายหรือถุงอันนั้นก็ทรุดโทรมเหี่ยวแห้งลง ร่างกายก็เหมือนกัน ของมันน้อยถุงก็ยุบ ดูผิวของถุงมันก็ย่น สภาพของคนก็มีสภาพอย่างเดียวกัน ก็เป็นว่า เราก็ต้องมองดูตามความเป็นจริงที่ท่านบอกว่ามันของเก่าหมดไปของใหม่เกิดแทนมันเป็นสันตติ ตอนนี้เป็นวิปัสสนาญาณ แต่มองสภาพจริงๆของร่างกายว่าส่วนไหนบ้างที่มันสะอาด ท่านกล่าวไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตรบอกว่าเหมือนกับไถ่และถุง ที่เขาใส่ของสกปรกทุกอย่าง ผูกหัวผูกท้ายถุงนั้นมันมีสีดี เราก็เลยคิดว่าเจ้าถุงนี่สวย คิดว่าในถุงมันดี แต่ว่าปล่อยหัวแล้วปล่อยท้ายไอ้ขี้ไอ้เยี่ยวไอ้สิ่งที่เหม็นอยู่ในนั้นมันหลั่งไหลออกมาเราก็รังเกียจ นี่สำหรับกายนี่ก็เหมือนกันจงอย่าดูเฉพาะกายคนอื่น ให้ดูกายของเราเป็นสำคัญ เห็นกายของเราแล้วก็เห็นกายของบุคคลอื่นเปรียบเทียบกัน อย่าไปนั่งหลอกตัวเองสัญญาคือความจำ เท่าที่ผมพูดไปนี้ถ้าว่าท่านจำได้นั่นคือสัญญา ถ้ายังทรงอยู่ด้วยอำนาจของสัญญาจำได้ว่าผมพูดมานี่แต่ความจริงว่าผมเนี่ยนะ ไม่ได้มีความรู้เอง ความรู้อันนี้เป็นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ก็ท่านจงอย่าเกาะผม อย่าเกาะร่างกายของผม แล้วก็จงอย่าเกาะเสียงของผม อารมณ์ที่จะเกาะต้องเกาะพระพุทธเจ้าเพราะว่าเสียงนี้พูดตามเสียงที่พระพุทธเจ้าท่านพูด ถ้าถามว่าเสียงพระพุทธเจ้ามาจากไหนก็ไม่ยากหรอกก็เรื่องของตำรา ท่านสอนมาแล้วตำราและวิชาความรู้ทรงอยู่ เอาจิตน้อมลงไปตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมครู ดูว่าส่วนไหนหนอที่น่ารัก มองผิวพรรณของใครเปล่งปลั่งก็จงมองให้ทะลุหนังเข้าไปถึงเนื้อทะลุเนื้อเข้าไปถึงตับไตไส้ปอด พยายามคิดหาความเป็นจริง ว่าส่วนไหนบ้างที่เราน่ารัก ถ้ามองไม่เห็นก็เอางี้ก็แล้วกันเวลาเขาบ้วนน้ำลายก็ขอให้ลองเอาไว้ น้ำลายของเราหรือน้ำลายของใครก็ได้ เวลาเขาเสมหะมันติดคอเขาขากออกมาก็เก็บเอาไว้ ถ่ายอุจจาระปัสสาวะออกมาก็เก็บเอาไว้เหงื่อใครที่มันหลั่งไหลออกมาก็ขวดเก็บเอาไว้ดูที่ว่าส่วนไหนมันน่ารัก นี่เมื่อพิจารณากันจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรจะน่ารัก ผมพูดนี่ก็รู้สึกว่ามันอยากจะอาเจียนเต็มที แล้วต่อไปเมื่อพิจารณากายนี้ว่ามีสภาพอย่างนี้ว่ามีอะไรบ้างที่เราบังคับมันได้ มันสกปรกก็จริงแหละแต่ถ้าว่าเราจะบังคับให้มันทรงตัว ไม่ให้มันแก่ไม่ให้มันป่วยไม่ให้มันตายไม่ให้มันทรุดโทรม ไหวไหม ไหวไหมครับตอนนี้บังคับได้ไหม ไม่ให้มันเมื่อยไม่ให้มันปวดไม่อะไรทั้งหมดให้มันทรงตัวเหมือนกับตุ๊กตา ให้มันมีสภาพเฉยๆจิตเราจะได้มีความสุข เพราะว่ามันต้องการหวานแล้วให้หวานมันต้องการเปรี้ยวแล้วให้เปรี้ยวเราต้องการมันต้องการเค็มแล้วให้เค็ม มันต้องการอะไรเราให้สิ่งนั้นทุกอย่าง ให้เราตามใจมัน ถ้ามันหนาวเอาของอุ่นๆมาห่มถ้ามันร้อนเอาของเย็นมาลูบ ตามใจมันทุกอย่างเพื่อมันทรงตัวแล้วมันทรงตัวใหม่ครับ เป็นอนุว่ามันไม่ยอมทรงตัวก็มันก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา และเมื่อมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเต็มไปด้วยความสกปรก นั่นก็เป็นหนึ่งอนิจจังไม่เที่ยง สองเมื่อทรงอยู่เต็มไปด้วยความทุกข์ ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะความหิวความหนาวความร้อนการปวดอุจจาระปัสสาวะป่วยไข้ไม่สบาย ร่างกายไม่ทรงสภาพ แล้วแถมมีวิญญาณธาตุเข้ามาอาศัย รับสัมผัสอาการต่างๆภายนอกได้เช่นเสียงเป็นต้นและรูปเป็นต้น มันทำให้สร้างความยุ่งอยู่ตลอดเวลามันมีความสุขตรงไหน แล้วเราก็เดินเข้าไปหาความตายทุกวัน ในที่สุดมันก็พัง แล้วมีอะไรบ้างขอรับ ที่เราคิดว่ามันเป็นเราเป็นของเรา ที่ผมพูดว่าเป็นเราเป็นของเราเนี่ยมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานี่ตัวนี้เป็นวิปัสสนาญาณ เป็นสกายทิฏฐิ ถ้าพิจารณาแล้วว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา และร่างกายของใครแล้วก็รับที่เราต้องการให้มาเป็นของเราที่เราต้องการหาคู่ครอง เข้ามาประคับประคองเวลาเราประคับประคองกอดรัดไม่ประคับประคองกอดรัดอะไรครับ ไปประคับประคองถุงขี้ถุงเยี่ยวที่เต็มไปด้วยความสกปรก ไอ้ถุงขี้ถุงเยี่ยวจริงๆเนี่ย ถ้าเขาวางไว้ที่ไหนมันก็อยู่ที่นั่นแต่ไอ้ถุงขี้ถุงเยี่ยวที่มันมีวิญญาณมันสร้างความยุ่ง ประเดี๋ยวก็เรื่องนั้นประเดี๋ยวก็เรื่องนี้ หาอารมณ์ดีไม่ได้ สร้างความวุ่นวายมาด้วยประการทั้งปวง แล้วก็มาทรงตัวไม่ต่างคนต่างพัง ไอ้พังนะถุงมันพังไถ่มันพังแต่เราไม่พัง เราทำยังไงถ้าเรามีตัณหาคือความอยากได้การทรงตัวหรือการอยากได้สภาวะที่สกปรกอย่างนี้ มันเป็นปัจจัยให้เกิดต่อไปข้างหน้า ถ้าเรามานั่งพิจารณากันจริงๆว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันสกปรก มันสกปรกแล้วเราไม่มีอำนาจบังคับมันสร้างทุกข์มาให้ ถ้าใจเราวางเสียจะเป็นยังไง วางมันไปเสียเลยว่าร่างกายนี้สกปรกน่าเกลียด แล้วเราก็มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเนี่ยไปง้อมันทำไม สร้างความรังเกียจกายทั้งกายเสียหมด รังเกียจกายใครกายเรานี่แหละรังเกียจมัน ว่าเร็วๆอย่างนี้เราไม่ต้องการในมัน ความผูกพันในการมีกายไม่มี ถ้าเราไม่ต้องการกายเราที่อย่างเดียวมองดูกายคนอื่น มันก็เหมือนถุงขี้และถุงเยี่ยวมาเราก็รังเกียจ เป็นอันว่าความปรารถนาในกายของเราไม่มีต่อไปแล้ว ความปรารถนากายของใครก็ไม่มีในใจของเรา ไม่ต้องการมันอีกของที่เต็มไปด้วยสกปรกทั้งที่เป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ ไม่ได้ช่วยให้เรามีความสุขสักหนึ่งวินาทีให้ใช้ปัญญาให้ดีนะครับ เพียงท่านทรงอารมณ์อยู่อย่างนี้เป็นปกติค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณา ให้วันทั้งวันที่เรามีความรู้สึกอยู่นี่มันทรงตัวในอารมณ์อย่างนี้ อย่าลืมว่าการคิดการพิจารณาใหม่ๆเราเคยแพ้มันมาอำนาจของกิเลส เมื่อเราแพ้มันมาแล้วเวลานี้ก็เราก็ยอมแพ้มันบ้างมันแพ้เราบ้างใหม่ๆเราก็แพ้มันมากกว่าชนะ แต่ค่อยๆพิจารณาไปหนักเข้าหนักเข้ามันชักจะเริ่มเสมอกันมันมั่งเรามั่ง รักมั่งเกลียดมั่ง แต่ชินหนักเข้าหนักเข้าอาการที่เราชนะมันมากกว่าเราแพ้ แต่ในที่สุดเรามีจิตเป็นเอกคตารมณ์คำว่าเอกคตารมณ์นี่อารมณ์เป็นฌาน อารมณ์เป็นฌานนี่ต้องฝึกอานาปานุสติกรรมฐานให้มีอารมณ์ทรงตัวไว้ แล้วก็เมื่อคลายวิปัสสนาคลายสมาธิออกมาก็พิจารณากายตามนี้ ถ้าพิจารณาไปพิจารณาไปใจมันหยุดแต่แสดงว่าการพิจารณาจิตเริ่มเป็นสมาธิทีละน้อย จนกระทั่งเข้าถึงอารมณ์ฌาน หรือว่าบางทีเข้าฌานจนจิตทรงตัว เมื่อจิตทรงตัวดีแล้วก็มาพิจารณาพิจารณาพอจิตเฟื่องเห็นจะสั้นกลับเข้า จับอารมณ์สมาธิใหม่ คือจับอาการทรงตัวกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกจะภาวนาว่ายังไงก็ได้ ถ้าสลับกันมาสลับกันไปอย่างนี้ไม่ช้าก็เป็นเอกคตารมณ์ พอเป็นเอกคตารมณ์จิตตั้งตรงดีแล้วความเป็นพระอริยเจ้าก็มาถึงวันนี้เป็นไม่ได้แล้วก็รับไปเวลามันหมด เมื่อเวลาหมดแล้วก็ขอยุติไว้ได้เพียงเท่านี้ก่อนขอบรรดาสาวกองค์สมเด็จพระชินวร จงทรงอารมณ์อยู่ในอิริยาบถสี่ ตามที่แนะนำมานี้หรือตามที่ท่านพอใจในการปฏิบัติจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรจะเลิกสวัสดี